สวัสดีครับ มื้อนี้ ได้ไก่เหนียวมา ตัวใหญ่เลยยังไม่ได้ตลาดค่ำให้ครับแม่บ้านมันไปซื้อมา ว่าสิเฮ็ดลาบนะ ลาบไก่เหนียวกับ ต้มพวกกระดูกมันเฮาเลาะเอาเนื้อหน้าเอิกเนื้อขามันเนี่ย ไปลาบไปเฮ็ดลาบเลาะเอาหนังมันนี่หนังมันนี่แซ่บเนี่ย หนังมันนี่สิกรุบๆเลยเนี่ยนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งปาดให้เบิ่ง นี่ หนังแบบนี้เนี่ย เลาะเอาหนังแบบนี้ แล้วก็มาซอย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 แล้วก็ใส่เข้าไปในลาบแบบนี้บู๊ มากินกับผัก มะละ สุดยอดไปเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ สับเรียบร้อยแล้วครับผม แยกชิ้นส่วนตัวนี้เขาจะไปต้ม ตัวนี้เขาจะไปเฮ็ดลาบ ไป พอละเอา อันนี้มาคีบออกนะ คีบออกมาเดี๋ยวจะเอาไปซอย นี่พวกหนังพวกเนื้อมันเขาต้มไว้ครับ ต้มเดือดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาไปซอยบัดนี้ ซอยมัดเฮ็ดลาบพวกนี้เดี๋ยวเอาพวกนั้นมาลงมาต้มต่อเลยบัดนี้ เบิ่งดีๆเอาให้เบิด น่าจะเบิดแล้วล่ะ เอาตัวนั้นมาลงต้มบัดนี้ นั่นแหละ ไปเลยบัดนี้ ไก่สุกแล้วก็ปรุงเท่านั้นตัวบัดนี้ เรียบร้อยครับนี่ หม้อต้มเฮา แจ๋วบัดนี้ไปซอยลาบครับบัดนี้ ไปซอยเนื้อลาบ บ่มีเครื่องในคันมีไก่เป็นโตแบบมีเครื่องในนะแจ่มเลย อันนี้ก็ปลานิ่นครับ เฮ็ดข้าวตู้ไว้จะทอดครับแดดเดียวครับเนี่ย แซ่บๆแล้วกินกับข้าวเหนียว ไปซอยครับ หนังกรอบๆเลย เฮ็ดปลาลาบเป็ดพุ่นแล้วนะ คันสิลาบต้องเอาไก่นี่ละมาลาบ ยังแซ่บ หนังนี่บอกเลยกรุบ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  เดี๋ยวชิมให้เบิ่ง กรอบ ที่เด็ดมันเลยเหรอเนี่ย เป็นเนื้อ เขาก็บริลาบแบบนั้นเลยลาบซอยเอา ต้มแล้วก็มาซอยแบบนี้เอา อ่ะ เดี๋ยวไปปรุงครับอันนี้ จวด จวดเข้าไป
เฮ็ดหยังนี่
เจียวกระเทียมไง เจียวกระเทียม
บ่แม่นกระเทียมเจียวบ่
เจียวกระเทียม ลาบไก่ สูตรนี่ละ
เคฟนี่คือฮิปฮอปแต่ว่า
มันต้องโยโย่เหรอ
แยกกระทะซอสเด้อ
กระทะซอยไปเลยกระทะหูหัก เจียวกระเทียมเนี่ยหอมเนาะ สูตรใดกับสูตรใดล่ะ เคยกินบ่เสียวใส่ลาบไก่ใส่กระเทียม กระเทียมเจียว
บัว
กูละมักเฮ็ดแบบนี้ถ้าลาบไก่
เคยกินแต่ลาบหมู
ลาบหมูบ่ใส่เด้
ลูกหมูภาคเหนือ
ลาบหมูบ่ใส่กระเทียมเด้
เอาลาบหมูลูกหมูภาคเหนือไหม
เทียมเจียว
ลาบหมูภาคเหนือนะ เทียมเจียวแท้กับขัว
นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อย บอกมึงแล้ว
ร้อยถั่วบึ๊บ เอากระเทียมข้าวเจียวเนี่ยใส่เข้าไปน้ำไก่เนี่ย นะใส่เข้าไปในไก่นี่ นี่แหละ อ๋อเป็นตาหน่ายเหรอจอดเอ้ย
คลุคลุนคลุคลุน ขนาดทาคนก็ยังอยู่อยู่เนาะ
เดี๋ยว เติมน้ำซุปนะ น้ำซุปสัก 2-3 ทัพพีหน่อย มา จืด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  พริกป่นข้าวคั่วเขาอยู่ไหนเลย
นี่หรือเปล่า
พริกป่น มะนาว จักเปียงหนึ่งก่อน
โอ้ คลุคลุน ตอนนี้เขาต้องไปคุยป่ะ
บอกแล้วไก่สุกเลย
เขาครัวอะไรดิเขาครัวอะไรวะ
ข้าวคั่วหาอยู่
นี่
ตัวนี้ไว้ใส่ต้ม
มันไม่เขาครัววะ
บ่พริกหมาล่ากัน หาข้าวคั่วแป๊บนึง นะ อึ๊บ เดี๋ยวตาข้าวคั่วก่อน เอา เป็นไดหมอต้มเฮา
หอมหอม
นี่ ตักสองถ้วยเลยฟังนี่ถ้วยหนึ่งฟังคุณถ้วยหนึ่ง
โอเค ก่อนก่อน ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
มีอยู่อ่ะ
คุณเอาลูกโดดก็ต้องถามหา
อันนี้ลาบเฮาพี่ผัก แบบเยอะจุกๆมะละขี้นกเบิ่ง หน่วยอ่อนๆกำลังพอดีกินเลย
จ้าไปทางนี้เลย
อาจารย์เพิ่นให้มา
สวย
หน่วยกำลังงามมีผักกาดหินบาดเนี่ย กะหล่ำ นี่
สายเขียวได้เต็มเลย
นี่ บื้อเสียงแอ่นะ
ถูกใจร้ายแอบ
สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงมา พบพ้อกันคือเก่ากินข้าวคือเก่าครับผมมา
เออ
หลายๆคน
เดี๋ยวตัก
มาจอดกันมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเห็นตีน
ดีค่ะ
จ้า
สวัสดีจ้า
มา
มา
ได้เวลา สัน เอาเข่าป่ะ
ปั้นเขาให้แน่จ้าเอาบ่ใหญ่เด้อเอาปั้นใหญ่ๆอันปั้นเอาหมดกระติบนี่
นะ
บาดจะโช ว่าปัญญาเราบ่ติด
เอาปั้นมาดิ จอดปั้นกินตีนเราบักนี่ มากหลายเนาะตีนนี่เนาะ
มันนะ
เอา
น้ำซุปลูก
เดี๋ยวใส่
สับให้
คุยก่อน เพิ่นว่าให้คุยลาบก่อนพุ่นเนาะ
อันนี้มันเป็นหนังอ่ะ
คำใหญ่
แหลกแหกมัน
ๆอืม
เป็นยังไงล่ะบัดนี้
ตีนมันจะได้เคลียร์หาเงินหาคำ
อืม เบิ่งมาละเนี่ย
ใกล้ดีดปาก เตะปาก
มะระกรอบ
มาละมันอ่อน
นะ คำใหญ่ๆเลย
อืม
พวกผม กรอบแซ่บ
น้ำมันโอเคก็มา
โอเค
น้ำให้หน่อยนะ
คือคุยบ่ได้เลยเฮ้ย เป็นไง
แซ่บ มันก็บ่คือเขาไปซื้ออยู่ตลาดเลยนะ ลาบไก่นะ
ไงเขาเด็ดมันก็แซ่บกว่าแล้วเนาะ
กาดหิน
เอาอยู่ลูก เอาตีนมันเหรอ เราจะเคี้ยวได้ไหมล่ะ
อันนี้ก็เป็น โค้งมัน โค้งกระดูก เอากับมาต้ม
เดี๋ยวบัวเอาก็เอายกก็ได้แกเอาอันนั้นเลยอันนี้ของอ้าย
ไก่นี่มึงว่าไม่ยักนิ้วจักตีน
อันนี้ของอ้าย
ตีนนี่ไม่ยักนิ้ว
ของจอย
สี่
เดี๋ยวบัวกินกับยก
ก้อยมันร่วมก้อยหรือเปล่า แม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่มีสี่มีอันนั้นมันเดี๋ยวนี้ดิ เดี๋ยวน้องยกเดี๋ยวนี่ไงหนึ่งสองสามสี่
เออ
เออ มีสี่ตีน สี่ตีนเดินมา เป็นยังไงมาละ
อร่อย กรอบ
ขอบคุณอาจารย์ครับผม
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก
ขอบคุณอาจารย์สุวัฒน์นะครับผมเอามะละมาให้โอ้ยยังคักครับ
มันขมหรือมันหวาน
กินบางอย่าง
กินดู
มันหมายคือว่ามันหวาน
หวาน
กูบ่เคยกินนะมะละหวานหวาน
เอาก็ลองมึงเถอะ นี่แหละของแท้
มันพอดีกินนะ
มะละอ่อนไหม
มันพอดีกินนะ มันขมอำลำจักหน่อย
อืม
หวานอีหลี
อืม
โบกินสองหน่วยเลยนะ
บ่ขมเลยว่ะ
อืม
อีตัวเฮ็ดหยังเลย
โบกินไปสองหน่วยเลย
เจียวบ่
แมน <laughs> เชื่อว่าแมน
ก็ดีเนาะ
อืม
ก็ดี ขมบ่หลาย
อืม
อันนั้น
ผมพอดีแซ่บ มันไงข้าว
แล้วมันกินกระลาบมันเข้ากันเนาะ
จ้า
กินไปเรื่อยๆ
นี่ไง พูด ไม่คนข้าม
กินข้ามละหน่วย
อืม
ตัวทั้งหวานจะจ่อย
นี่อันนี้ก็ขม จดจัดเลย
มันบาดคอ
หรือว่าลืมแล้ว หรือว่าลืมแล้วที่เดกัน
ครับ
อืม
เนี่ย
หนังกรอบกรึบกรึบกรึบ ครับไก่เงิน
แล้วข้ามหมดครับกัน
พักเอียงกันนะวาซาบิไทยบ่
อืม
อันนี้แหละเขาเป็นวาซาบิ
นี่แบบ
แซ่บ
สุดยอดป่ะ
แม่
นี่ไม่ได้เห็น
เข้ากันได้เนาะ
มาจากญี่ปุ่นดอกมาจากเมืองไทยอะไรญี่ปุ่น
ลาบกับแซ่บ
เอาตัวนี้แล้วเฮ็ดตี
อืม
นี่
เข้ากันอีหลี
เฮ็ดจังสี่เลยนี่
วาซาบิป่ะ
อือหือ
ทำมาสองหน่วย
ยัดบัดเนี่ย
อืม
เนี่ย
เอาอีกไหมลูก น้ำก่อน
เข้มไปเลย
อืม
ดี
เอาเนื้อไหม
ห่อนใน แก้หนาว
กินด้วยเหรอ
กินสมุนไพรหลายๆแก้หนาว
กระเทียมตามป่ะ
เผ็ดแล้วลูก
มาม่ากินได้
มันเผ็ดน้อยกว่ามาม่าอีกแล้วลูก เนื้อเอาเนื้อไม่เผ็ด ไม่เผ็ด แต่ป้อน
เข้าหัวแล้ว
ไม่เผ็ดแต่มาม่าป้อนเนาะ
ที่เด็ด
นั่งอยู่นี้แหละนั่งอยู่นี้เดี๋ยวจะปาว่า ไม่กินตรงนี้ก่อน นั่งนี่เลย
อร่อยทุกคำ จำสูตรไม่ได้
สูตรเปลี่ยนไม่ติ๊ก
ยันเข้าไป
เทียนาแต่สูตรใดล่ะวะ
แมน
ปลาผสมเนื้อปลาเนี่ย
มือนึงจะสูตรหนึ่งอาทิตย์มาได้สูตรหนึ่ง
ของกันอีของผมกับแบบ
นี่อยู่หลานเนาะ
แบบมันแสบ หน่วยน้อยๆนี่จะแสบเลยมาละ มาละอยู่ตามป่า
เขาขอได้กบอ้อมได้กบ
อ้อนรุ่นเดียวกันเลย
ไอ้หนูเนาะ
หนูกินไม่ได้ลูก
อยากกินน้องเบิ้ง
เติมเติม
เติมก็ของแสบเนาะ
เบิดเบิดหมอเลย
หมดหมอแล้วนะ
แล้วหมอเครื่องแล้ว
เออ
แซ่บ
เออของแสบเนาะ
แม่หยิบรองเท้าก่อนนะ
ต้มไปเลย
โอเคกินน้ำไม่ยังคะ
ก็ดีเลย
กินน้ำก่อน
ปลาเล่นมา ต้มกระแสบลาบกระแสบ
เอารองเท้าก่อน
กินเขาเงื่อนกูนี่มันแสบทุกมือเนาะ
นี่พ่อนามึงอีไหมอ่ะ กินแล้วเมียกูตานกัดกันซุ่ม
บ่ท่านอิ่มแต่เมียนว่าเขาละที
เอาเลย
บ่ได้กินอิ่มดอก
หยิบรองเท้าก่อนนะ
มึงไม่ให้กูก็ให้เมียแล้ว
เดี๋ยว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับครับเมนูลาบไก่เหนียว
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้มไก่
อย่าพึ่ง
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แซ่บค่ะกำลังแซ่บ
จวดตัว
จวดต่อจวดต่อ
จวดต่อ
น้องพันอิ่ม
บอย
ท่านได้เครื่องทองอยู่ที่
ยังไม่ได้กินอยู่ครับแต่ว่า
ไม่ถูก ถูก โอ้ยเอาเขาเอาคักแค่ละไอ้จอดแดดเมื่อไหร่เนี่ยน่ะ
เขาจะโม่อยู่
แดดเมื่อไหร่ใส่หมวกอยู่อะ